แน่นอน นี่คือสคริปต์ YouTube ในภาษาไทยทั้งหมดความยาวประมาณ 1,200 คำมีฮุกเปิดเร็วภายใน 30 วินาที และมีintro ของช่อง GearHub ไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนา เสียงไซเรนเตือนภัยเสียงปล่อยขีปนาวุธดังขึ้น ลองจินตนาการถึงขีปนาวุธลูกหนึ่งที่ทรงพลังจนสามารถเปลี่ยนสมดุลทางทหารของทั้งเอเชียได้ โครงการที่ผสมผสานเทคโนโลยีจากฝรั่งเศส ความแม่นยำจากอินเดียและความกล้าหาญจากประเทศไทย ขีปนาวุธที่ทำให้แม้แต่ประเทศมหาอำนาจต้องตื่นตัวเต็มที่ นี่แหละคือ Tufani Missile ขีปนาวุธสายฟ้าแห่งประเทศไทยปี 2025 ที่ทั้งเร็วร้ายกาจและล้ำยุคที่สุดในภูมิภาคนี้ ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่พาเทคโนโลยีทางทหารมามีชีวิต ถ้าคุณชอบพลังความเร็วและนวัตกรรมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลย เพราะวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกขีปนาวุธใหม่ล่าสุดของไทย Tufani Missile สุดยอดอาวุธที่อาจเปลี่ยนเกมทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในประเทศที่พัฒนาเทคโนโลยีทางทหารอย่างรวดเร็ว จากประเทศที่เน้นความเป็นกลางและการทูต สู่ประเทศที่กำลังสร้างอำนาจการป้องกันด้วยตัวเอง Tufani เป็นชื่อที่มาจากภาษาฮินดีแปลว่า พายุ แอลมันสะท้อนถึงพลังของโครงการนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เป้าหมายคือการพัฒนาอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกล ที่สามารถใช้ได้ทั้งจากฐานภาคพื้นดินและจากเรือรบ จุดเริ่มต้นของโครงการนี้เกิดขึ้นในปี 2022 ด้วยความร่วมมือทางเทคนิคจากฝรั่งเศส และวิศวกรจากอินเดียที่เคยทำงานในโครงการบรามอส โดยขีปนาวุธ Tufani สามารถยิงได้ไกลถึง 600-800 กิโลเมตร และมีความเร็วเกือบแมค 3 หรือเกือบ 3 เท่าของความเร็วเสียง ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบไฮบริดที่ผสมเทคโนโลยีของอินเดียกับการทดสอบทางอากาศพลศาสตร์ในห้องปฏิบัติการของฝรั่งเศส หัวรบของ Tufani มีน้ำหนักประมาณ 300 กิโลกรัมสามารถทำลายเป้าหมายใต้ดินหรือเกราะหนาได้อย่างแม่นยำ ระบบนำทางเป็นแบบผสมระหว่าง GPS และระบบนำวิถีเฉื่อย INS ที่พัฒนาโดยหน่วยงานป้องกันประเทศของไทยเองทำให้มีความแม่นยำสูงสุดถึงระดับความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 3 เมตร นั่นหมายความว่าแม้จะอยู่ในสภาวะสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Tufani ก็ยังสามารถพุ่งเข้าหาเป้าหมายได้โดยไม่หลงทิศทาง อีกจุดที่น่าสนใจคือการออกแบบตัวขีปนาวุธให้มีลักษณะล่องหนต่อเรดาร์ ตัววัสดุถูกสร้างขึ้นจากคอมโพสิตพิเศษที่ลดการสะท้อนเรดาร์ได้ถึง 40% ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากมากเรียกได้ว่าอยู่ในระดับเดียวกับขีปนาวุธระดับโลกอย่าง Storm Shadow ของฝรั่งเศสและบรามอสของอินเดียเลยทีเดียว รัฐบาลไทยยืนยันว่าขีปนาวุธนี้มีไว้เพื่อการป้องกันประเทศ ไม่ใช่การโจมตีเชิงรุกแต่ผู้เชี่ยวชาญหลายประเทศมองว่าการพัฒนา Tufani แสดงให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ใหม่ของไทยที่ต้องการสร้างศักยภาพป้องกันตนเองให้ทัดเทียมกับเพื่อนบ้าน และเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สนามของประเทศผู้พัฒนาอาวุธยุคใหม่อย่างแท้จริง ค่าใช้จ่ายของโครงการทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 1.2 พันล้านดอลลาร์ โดยขีปนาวุธแต่ละลูกมีต้นทุนราว 6 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าถูกกว่าหลายรุ่นในระดับเดียวกัน เช่นบรามอสที่มีราคาประมาณ 8-10 ล้านดอลลาร์ หรือ Storm Shadow ที่อยู่ราว 3 ล้านดอลลาร์ แต่ยิงได้ระยะสั้นกว่า รัฐบาลตั้งเป้าผลิต Tufani ให้ได้อย่างน้อย 120 ลูกภายในปี 2026 และมีแผนที่จะส่งออกให้ประเทศพันธมิตรในอาเซียน เช่นฟิลิปปินส์และมาเลเซีย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธนี้อาจกลายเป็นสินค้าส่งออกสำคัญทางยุทธศาสตร์ของประเทศไทยในอนาคต ในแง่ของเทคโนโลยี Tufani ถือว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ มันไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมทางทหารของชาติ การที่ประเทศไทยสามารถสร้างขีปนาวุธระดับนี้ได้ด้วยตัวเอง แสดงถึงศักยภาพในการวิจัยวิศวกรรมและการผลิตที่พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด ระหว่างการทดสอบในปี 2025 Tufani สามารถยิงโดนเป้าหมายครบ 5 ครั้งจาก 5 ครั้งแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายและมีการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ผลการทดสอบนี้ทำให้โครงการได้รับการอนุมัติให้เข้าสู่การผลิตเต็มรูปแบบ และยังมีแผนพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่ที่สามารถติดตั้งบนเครื่องบินขับไล่อย่างแจ๊ส 39 กริปเพนของกองทัพอากาศไทย เมื่อการพัฒนาเสร็จสมบูรณ์ประเทศไทยจะกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียที่มีขีปนาวุธความเร็วสูงและแม่นยำในระดับนี้ ซึ่งไม่เพียงเพิ่มศักยภาพในการป้องกันประเทศ แต่ยังทำให้ประเทศอื่นต้องมองไทยด้วยความเคารพทางเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ แล้วคุณล่ะคิดว่า Tufani Missile เป็นเพียงก้าวแรกขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของไทย หรือมันคือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการแข่งขันอาวุธในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างเลย ที่นี่คือ GearHub ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักอาวุธลับ เทคโนโลยีสุดล้ำและพลังทางทหารจากทั่วโลกอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดภารกิจครั้งต่อไปของเรา เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คุณอยากให้ผมขยายสคริปต์นี้ให้ยาวขึ้นเป็นประมาณ 2,000 ถึง 3,000 คำเพื่อใช้ในวิดีโอที่ยาวประมาณ 10 นาทีไหมครับ แน่นอน นี่คือสคริปต์ YouTube ในภาษาไทยทั้งหมดความยาวประมาณ 1,200 คำมีฮุกเปิดเร็วภายใน 30 วินาที และมี intro ของช่อง GearHub ไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนา เสียงไซเรนเตือนภัยเสียงปล่อยขีปนาวุธดังขึ้น ลองจินตนาการถึงขีปนาวุธลูกหนึ่งที่ทรงพลังจนสามารถเปลี่ยนสมดุลทางทหารของทั้งเอเชียได้ โครงการที่ผสมผสานเทคโนโลยีจากฝรั่งเศส ความแม่นยำจากอินเดียและความกล้าหาญจากประเทศไทย ขีปนาวุธที่ทำให้แม้แต่ประเทศมหาอำนาจต้องตื่นตัวเต็มที่ นี่แหละคือ Tufani Missile ขีปนาวุธสายฟ้าแห่งประเทศไทยปี 2025 ที่ทั้งเร็วร้ายกาจและล้ำยุคที่สุดในภูมิภาคนี้ ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่พาเทคโนโลยีทางทหารมามีชีวิต ถ้าคุณชอบพลังความเร็วและนวัตกรรมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลย เพราะวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกขีปนาวุธใหม่ล่าสุดของไทย Tufani Missile สุดยอดอาวุธที่อาจเปลี่ยนเกมท